เน็กเซอร์เกอร์ใครอะ
นะอะไร
เน็กเซอร์เกอร์ใครอะ
อุ้ยทำไงดี ไม่รู้จักเหรอ
เล่น
รู้จักครับรู้จักครับ แต่เน็กเซอร์เกอร์มาได้ไหมครับ
อะไร
นะ
VIP อ่ะ
เออ
VIP อะไรแต้ม
ฮะ
เล่นเกมอยู่
เล่นเกม
โอ้
VIP โอ้โหเจ๋งอะเกม VIP
เออ ดูเจ๋งมาก
เยี่ยม เกม VIP โอ้โห
เอ้ยไม่โดนโอ้ยเฉียว
เล่นเกมในไหนอยู่เนี่ยฮะแต้ม
พระเจ้า
ใน FRIV
กูว่าละ
สแตมสแตม
อะไร
เฮ้ย ได้ยินเสียงชัดไหม
อะไร
ไมค์ของเอโค
มาอย่างเอ็กโคเลย
เมื่อกี้ไมค์เอโคอะ ไมค์กันเมื่อกี้ตอนนี้หายแล้ว ทำอะไรดีโหลดเกมก็ช้า
เฮ้ย
ทำอะไรก็ช้า
เขาเล่น Minecraft MC ชิมชิมิเด้อ
อันนี้ไม่รับ
รู้ไหมตอนนี้เราทำอะไรอยู่
เล่นเกมครับ
ไม่ใช่ครับ
ดูฮิปโปครับ
ฟังเพลง
ไม่ใช่ครับ
ฟังโพงครับ
เต้นกังนำ
ไม่ได้ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ซักเสื้อผ้าครับ
ไม่ใช่ครับ
เล่นไหมครับฮะ
ไม่ใช่ครับ
เล่นไหมครับอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
ห่วย
ยังครับตอนนี้ผมกำลังทำอะไรอยู่อะ
เฮ้ยอะไร
เปิดโปรแกรมอัดคลิปแล้วก็ไปที่
ตกใจ
Skype แล้วก็กด F9 ครับ
แล้วอัดไปครับ
อัดอยู่เนี่ยครับอัดอยู่เนี่ยครับ
แล้วไงต่อครับ ครับ
จ้ะ
ไม่รู้อะครับ โอเคจบดีกว่า
อัดนะครับเดี๋ยว
อาเซีย
พี่แน็ก
ไปดู
จบดีกว่าจบดีกว่า
พี่แน็กพี่แน็ก พี่แน็ก
ฮะ ฮะ